ครับผมตอนนี้ก็จะทำการติดตั้งแคชบาร์ CB500X 2022 นะครับ ขั้นตอนการถอดนะครับผมเราก็จะถอด คลายน็อตหูยึดเครื่องตรงนี้ แล้วก็หูยึดเครื่องด้านล่าง แล้วก็จะมาถอดตรงนี้ครับ น็อตใต้แผงคอครับ โอเคครับผมหลังจากที่เราทำการถอดเสร็จแล้วนะครับ การติดตั้งนะครับ ก็จะมี ตัวนี้นะครับ จะอยู่ด้านขวาอีกตัวหนึ่งจะอยู่ด้านซ้ายครับ เราก็เสียบเข้าไปตรงนี้นะครับ เราก็ร้อยเข้าไปตรงแท่นเครื่อง ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีตอนเสร็จนะครับ
ขั้นตอนการถอดนะครับ เราก็จะถอดน็อต หิ้วเครื่องตัวนี้ แล้วก็หิ้วเครื่องตัวนี้เพื่อที่จะใส่ แคชบาร์ล่างก่อนนะครับ แล้วก็ถอดเลยครับ อย่าลืมแหวนนะครับ เพราะว่ามันจะมีแหวนอยู่ข้างในครับ หลุดออกมาเราก็เก็บไว้ก่อน
อ้าวเฮียเกียอยู่นั่นนั่นแหละโต
ที่สำคัญนะครับ เราต้องถอดทีละข้างนะครับ เดี๋ยวเครื่องมันจะห้อยลงครับ ถ้าเราถอดพร้อมกัน
เฮ้ย เฮ้ย 500 นี่
พอเราถอดออกมาแล้วนะครับ
ใส่น็อตตรงนี้นะครับ
อีก 2-3 วัน
จะมี หูยึดด้านในอยู่นะครับ เราก็เสียบเข้าไปเลยครับ
ยึดข้างบน ที่ดู เออ ไอ้ผ่านยึดนะเด็ก
เราถอดแล้วนะครับ เราก็ใส่น็อตตัวนี้เข้าไปนะครับ ใส่น็อตตัวนี้เข้าไปแล้วเราก็ร้อยน็อต น็อตตัวบนนี้เราใช้น็อตเดิมได้นะครับ ร้อยไว้ก่อนนะครับ
ผ่านไหมอ่ะ ไม่เที่ยงอยู่แล้ว
เราร้อยไว้ก่อน
นี่ใครส่งอีกอ่ะ
ตัวล่างครับเราอย่าลืมลองบูทด้านในนะครับ
ไอ้ฮอนด้าเหรอ
ตัวนี้ยังจะประกบลงอีกรอบนะเพราะว่ายังเหลือแคทบาร์ตัวบน
ก็ทำบุญได้เหรอ อ๋อ อ่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เห็น พรุ่งนี้ก็เห็น เอา
โอเคครับผมหลังจากที่เราร้อยน็อตใส่ตามจุดยึดต่างๆแล้วครับเราก็ขันประคองไว้เฉยๆนะครับ
ตัวพันต้อง ตัวพันต้องมวย
โอเคครับผมการขันยึดประคองก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เราก็ใส่น็อตตรงนี้เบอร์13ไป แล้วก็เราอย่าลืมลองบูทตัวในด้วยนะครับ ที่เราถอดออก การยึดก็ประมาณนี้นะครับ เมื่อเราทำฝั่งนี้เสร็จ
เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดู
เราก็ไปทำฝั่งตรงข้ามอีกทีนะครับ
กำลังให้
โอเคครับผมแผ่นเหล็กมันจะมีอยู่2แบบนะครับ ด้านซ้ายกับด้านขวา ฝั่งที่ท่านเห็นก็คือฝั่งนี้ด้าน
0
ขวานะครับ ฝั่งนี้ด้านซ้ายนะครับ ถ้าเกิดว่าเราประกบเข้ากันมันจะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ
6 2
นี่นะครับผม มันจะเว้าๆออกสังเกตหัวมันจะเว้าออกครับ ตัวนี้เราก็ใส่ฝั่งซ้าย
อ๋อ
ตัวนี้ก็ใส่ฝั่งขวาครับผม เราก็จะทำการยึ
เท่าไหร่ครับ900เท่าไหร่นะ
ดตรงใต้แผงคอตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกทีครับ
928 เอาไป 900
โอเคครับผม เมื่อเราร้อยเข้าไปเสร็จแล้วก็จะอยู่ตำแหน่งประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ จุดยึด ครับผมคันนี้ก็ได้ทำการแต่งไปนะครับ ก็จะมีชุดปี๊บ crash bar แล้วก็ชิวหน้า ครับผมการ ยึดติด จุด crash bar นะครับผมก็จะมีตรงนี้ครับ ตัวนี้เป็นฝั่งซ้ายนะครับ ก็จะยึดมาแล้วก็ตำแหน่งตรงนี้ใช้น็อตเดิมนะครับ ส่วนตำแหน่งตรงนี้ใช้น็อตที่แถมไปให้นะครับ ครับผม ทรงก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีจุดยึด ที่ผมแจ้งไปก็คือจะเป็นตรงนี้ ใต้แผงคอ ใต้แผงคอการ ยึดติดก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ การยึดอย่าลืมลองบูท ของรถเดิมนะครับผม ตรงนี้ แล้วก็ลองบูทตรงนี้ ฝั่งตรงนี้ก็จะเป็นนี่ครับจะหลบเกียร์พอดีนะครับ มันจะมีคันเกียร์อยู่ตรงนี้ การติดตั้งก็ ถอดเกียร์ออกก็ได้ หรือถอดตรงนี้ออกก็ได้ครับ หรือถอดตรงนี้ออก ถ้าเกิดถอดตรงนี้นะมันจะง่ายกว่าครับ ก็การยึดก็ นี่ครับ เราก็ร้อยน็อตผ่านหูยึดเครื่อง ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ โอเคครับผมสำหรับคนที่สนใจชุดแคทบาร์มีทั้งสแตนเลสแล้วก็เป็นเหล็กสีดำนะครับ แล้วแต่เราเลือก ราคาก็จะต่างกันนะครับ สำหรับใครที่สนใจก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ อยู่ด้านล่างคอมเมนต์นะครับ ก็คือคลิกเข้าไปที่เพจได้เลยครับผม หรือติดต่อเข้ามาติดตั้งฟรีได้ครับ อยู่ที่พัทยาชลบุรีนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ร้านค้าไว้ให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ